สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนุ่นที่ช่องนุ่นนินนะคะ วันนี้เราก็เพิ่งสั่งของเล่นใหม่กันมาอีกแล้ว ก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะ พร้อมกับเปิดใช้ไปพร้อมกันเลย อันนี้ก็จะเป็น hair trimmer นะคะ เขาบอกว่าเป็น เครื่องสำหรับเล็มผมแตกปลายนะ อันนี้นุ่นสั่งมาจากใน Shopee เหมือนเดิม เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box นะคะ อ่ะ มาแกะกล่องกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราแกะออกมาก่อน เป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็มีเป็นคู่มือ บอกว่าเป็น 2 in 1 hair trimmer นะ ก็คือตัวนี้จะเป็นแบบไร้สาย แล้วก็ใช้วิธีการชาร์จแบตเตอรี่นะคะ ตัวชาร์จก็จะเป็น Type C นะ แล้วก็ ในนี้ก็จะมีที่ปัดแบบนี้นะคะ เอาไว้ปัดพวกเศษผมแน่เลย แล้วก็มีเป็นกิ๊บหนีบผมมา2อัน แล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จนะ ในกล่องก็จะมีเท่านี้ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มีสวิตช์ตรงนี้ เลื่อนออกมาเปิดได้ เท่าที่นุ่นเคยเห็นคนอื่นใช้นะ ก็คือเหมือนกับว่าเราจะเอาผมเป็นบางๆใส่เข้าไปในร่องนี้ แล้วพอเราแงบอย่างเงี้ย มันก็จะทำงานเลย เอ๊ะ อ้าว อุ้ย ตอนแรกเมื่อกี้มันไม่มีไฟใช่ไหมทุกคนเห็น แต่อันนี้พอเราลองเปิดปิดสวิตช์อีกทีนะคะ มันก็มีไฟขึ้นมา ถ้าปิดลงมาอย่างนี้มันก็จะล็อกด้วย แล้วก็หยุดทำงาน ตรงนี้เขาก็จะมีใบมีดนะ เห็นปะ มันจะมีใบมีดหมุน หมุนอยู่ตรงร่องเนี้ย อย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาลองดูก่อน หนึ่งช่อไหม กลัวกลัว มันมาใช้ง่ายแค่นี้เลยเหรอ นี่มันมีตัวดันผมแบบนี้ไหนลองดูอีกทีดิ เสียงก็ดังประมาณหนึ่งค่ะ แล้วก็ตอนนี้มีเศษผมตกลงมาจากข้างในนี้แล้ว มันก็ไม่ต้องออกแรงเยอะนะทุกคน ก็คือเหมือนกับว่าเขาจะตัดผมแตกปลายของเรา แต่นุ่นก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องยังไง เราต้องดูยังไง เอาข้างนี้ไหม คือผมอันนี้มันเป็นการผ่านการหนีบมาแล้วนะคะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะเรียบ ซื้อมาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ อุปทานเหมือนกันเนาะ แบบว่าถ้าพอเราใช้แล้วผมแตกปลายมันก็จะหายไปอย่างเงี้ย จริงๆมันอาจจะแค่แบบ ตัดไอตัวที่มันฟูๆออกมา สมมติว่าเรารูดแบบนี้ใช่ไหม แล้วตัวที่มันฟูออกมาอย่างเงี้ย ใบมีดมันก็จะเฉือน ไม่คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนั้นนะ อุ้ยแต่ตัดออกมาเยอะมากเลยดูดิ มันน่าจะเป็นการเล็มปลายผมที่มันเฉียงๆออกมามากกว่าทุกคน มันดูไม่ออกว่าผมมันสุขภาพดีขึ้นไหม เขาเหมือนจะบอกว่า ให้ใช้ เป็นช่อบางๆนะคะ แล้วก็จะทำแค่จากปลายลงมานิดหน่อยพอ หุย ทุกคนดูดิ มันตัดชึบเลยอะเห็นไหม ถ้าปลายผมมันสะบัดเข้าไปอะมันจะตัดชึบเลย วาย น่ากลัวนะ ผมขาดไปบ้างปะนี่ แบบนี้คือเรียกว่าเป็นการรีวิวได้ไหม แต่ก็ถือว่าเป็นการมาเล่นของใหม่ร่วมกันนะทุกคนเป็นพยาน ผมมันสั้นลงไหม เฮ้ย กระจุยกระจายเลยเมื่อกี้ เฮ้ยแบบนี้มันคือการสไลด์ผมหรือเปล่า ไม่ธรรมดา มันเหมือนเป็นการสไลด์ปลายเลยอะทำไมเป็นอย่างนั้นนะไอ้นู่นว่าตรงปลาย work ต้องปลายนะ ไม่ต้องรูดจากข้างบนนะ เอาแค่ตรงปลายๆอะมันคือ hair trimmer นี่ เอาจริงๆ เครื่องมันก็เขียนบอกนะ มันไม่ใช่เป็นการเล็มผมแตกปลายหรอก มันคือการสไลด์ผมต่างหาก เอาเป็นว่าเอาไว้เล็ม layer ตรงปลายผมค่ะ ปลาย1นิ้วก็พอไม่ต้องเอาสูงอะไรเงี้ย มันน่าจะทำให้ผมเราเข้าทรงมากขึ้น ขออภัยที่คลิปนี้อาจจะแบบไม่ได้มีสาระอะไรนะคะทุกคน เพราะว่านุ่นก็หาสาระจากสิ่งที่ซื้อมาไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ นุ่นจะเอาแบบบางๆแล้วกัน คิดว่าทุกคนดูออก มันจะตัดเป็นแบบนี้ เป็นแหลมๆอ่ะ นี่นะ เอาแบบปลายๆ แค่นี้พอ นี่ เห็นไหม มันสั้นเลย มันสั้นเลย เดี๋ยวทำให้ดู นี่ ปึ๊บ น่ะ สั้นเลย อุ้ย กว่าจะใช้เป็นเนาะ นี่ ค่อนข้างแห้ง อ้าว แคป ทุกคนแคป เฮ้ย เฮ้ย หุย เหมือนไอ้ตรงปลายที่มันมีความแบบแตกๆ มันจะเข้าทรงขึ้นนิดหน่อยนะคะ นี่ ดูมี layer volume น่าจะเป็น feel สไลด์ผมอะแต่เป็นการสไลด์ผมที่แบบว่าเราไม่ต้องใช้หวีสไลด์ เราใช้หวีสไลด์แล้วผมเราจะแหว่งนะคะนุ่นคิดว่ามันมีประโยชน์ในรูปแบบนั้น ว้าย อะไรก็ไม่รู้ว่าของเล่นไปเรื่อยอะแล้วผมกระจุยกระจายเต็มตรงนี้ แล้วประเด็นคือดูกระเด็นออกมาเต็มไปหมดอะ แล้วก็คือเตียงนอนคือพังไว้ยัง ตอนนี้คือผมข้างในมันก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เขามีตรงนี้ตรงนี้ให้สไลด์ออกเห็นปะ เราจับอย่างนี้ไปก่อนเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทุกคนรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปไหม ลอง เอ๊ะ ก็ไม่ได้ขาดแบบนั้น เฮ้ย งงอ่ะ เห็นปะมันจะมีความสไลด์แบบ เล็กๆๆๆๆๆ เออ ลองทำดูประมาณนึงนะคะ ส่วนตัวคิดว่ามันทำให้ผมช่อนั้นๆสั้นลงแบบนิดๆแต่ว่ามีการแบบซับปลายออกยังมีความหนานุ่มอยู่นะคะไม่เหมือนกับการที่ใช้หวีสไลด์แบบชึบมันจะขาดไม่ได้แบบสวยขนาดนี้มันจะขาดเป็นตอเล็กๆหน่อยพวกผมชั้นนอกที่มันดูมีการ ชี้ๆเดี๋ยวก็จะลองรูดหน่อย ถ้าทุกคนจริงๆมันก็ดูไม่ออกมันเป็นการตัดผมแตกปลายแต่ว่าโดยรวมของทรงนุ่นว่าตอนนี้มันมีการถูกจัดทรงในรูปแบบใหม่ไปแล้วคิดว่าไม่ได้จำเป็นต้องมีค่ะแต่สำหรับนุ่นถ้าสมมุติว่าเอามาเล็มปลายผมนุ่นว่า work แต่ถ้าแบบเล็มตั้งแต่ข้างบนลงมาแล้วดูว่าแบบผมเรามันแตกปลายคือปกติเราจะทำแบบนี้ใช่ไหมถ้าเป็นนุ่นนะ อย่างเงี้ยแล้วพอมันมีนุ่นก็กันแค่เงียบๆเวลาเราเล็มผมแตกปลายแต่อันนี้มันเหมือนช่วยให้ปลายผมเรามันถูกตัดออกนิดหน่อยถ้าไปตัดที่ร้านเขาก็อาจจะบอกว่าเล็มนิดนึงค่ะเขาอาจจะตัดออกแบบคืบเท่านี้แต่ถ้าดูจากผมที่ถูกตัดออกไปเนี่ยมันก็รู้สึกว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างบนผมเราแน่นอนอะเพราะว่าผมมันก็ตัดออกไปเยอะมากอยู่นะทุกคนถ้าให้สรุปเจ้า hair trimmer ตัวนี้นะคะข้อหนึ่งก็คือมันเป็นเครื่องเล็มผมไม่ใช่เครื่องตัดผมแตกปลายคือนุ่นนะเข้าใจผิดเองตอนที่นุ่นซื้อมาแต่ถ้าเป็นในสิ่งที่เขาบอกว่ามันเป็น hair trimmer จริงๆรู้สึกว่าทำหน้าที่ได้ดี ในราคา 200-300 นะคะด้วยความที่ว่าเราอะชอบตัด layer อยู่แล้วอย่างพวกนี้นุ่นก็สไลด์เองแต่นุ่นจะใช้แบบหวีสไลด์ค่อยๆสไลด์อะไรอย่างเงี้ยเวลาเล็มผมเนาะอันนี้ก็เป็นเครื่องที่ดูไม่ได้กินผมเราเยอะจนเกินไปเท่าหวีสไลด์หรือว่าใครที่อยากเล็มผมนิดๆอ่ะย้ำว่านิดๆถือว่า work วัสดุก็ไม่ได้ก้องแกงขนาดนั้นนะโดยรวมคิดว่ามีได้แต่ไม่ได้บอกว่าควรมีนะมีได้สำหรับใครที่รู้สึกว่าอยากลองเล่นดูนะเหมือนหาอะไรทำให้ชีวิตนะชีวิตเราไม่มีอะไรทำเราต้องหาอะไรมาทำนะทุกคนเนาะแล้วก็มีผมออกมาปริมาณเยอะพอสมควรนะคะก็ต้องไปถอดตรงนี้ออก แค่นี้ นี่มันคือใบมีดนะใบมีดที่อยู่ข้างในเห็นปะอันนี้นุ่นก็จะปัดออกนะคะ มันก็มีความติดติดอยู่นะทุกคนต้องมั่นใจว่าปิดเครื่องสนิทนะ ระวังมือด้วยนะคะปัดแล้วมันก็ออกประมาณนึงเองอะ ปึ๊บ วิธีเปิดก็คือ ดันขึ้นให้เขาอ้าออก ไฟก็จะติด แล้วพองับก็คือทำงานเลย วิธีปิดก็คืองับดันลง ให้ไฟหยุดแล้วก็เครื่องก็คือล็อกตัวเองแบบนี้นะคะ ส่วนเรื่องการใช้งานว่าได้นานแค่ไหนนุ่นไม่แน่ใจเนาะแต่เท่าที่นุ่นรีวิวทุกคนดูตอนนี้ก็คือมันยังไม่ได้ดูมีทีท่าว่าแบตจะอ่อนนะคะคิดว่านานๆชาร์จทีเพราะเราคงไม่ได้เล็มผมเองทุกวันหรอก เราน่าจะนานๆเล็มทีแบบเดือนนึงใช้ทีอะไรอย่างเงี้ย แต่นุ่นคิดว่ามันก็ work สำหรับนุ่นอยู่นะปลายผมที่ดูสุขภาพดีขึ้น ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นด้วยไหม ส่วนตัวหรืออุปทานหมู่ไม่รู้ตอนเนี้ยถือว่ามาเป็นการลองไอเทมใหม่ให้ทุกคนชมกันนะคะเผื่อใครที่กำลังสนใจเจ้าเครื่องเล็มผมตัวนี้หรือว่าอยากหาอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับอุปกรณ์ทำผมมาเล่นนะคะก็ถือว่าเป็นการลองให้ทุกคนก่อนเนาะอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของการรีวิวเครื่องทริมผมอันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็ได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของนุ่นค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะถ้ามีไอเทมใหม่ๆอะไรมาอีกก็จะมาเล่นให้ชมกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย